สวัสดีครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับกลับมาเหมือนเดิมครับไม่เป็นไรหรอกครับวันนี้มาเล่นโปรครับ
กูโรกัน
สวัส สวัสดีครับสำหรับช่องVP Boy นะครับก็วันนี้เรามาเล่น Grow a Garden นะฮะอ่ะทำไมผมอัดหน้าไม่ได้อ่ะโอเคได้ละเมื่อกี้กระตุกนิดนึงฮะก็อัดหน้า
เอ้ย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 
อัดหน้าแล้วกระตุกปิ๊ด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 ก่อนนะ ตอนนี้ฮะเราจะไปดูของฟาร์มพระคุณนะฮะ พระคุณฮะฟาร์มคุณอยู่ไหนฮะเนี่ย
เออเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟวีให้ฮะ
เหมือนผมต้องออกอีกแล้วครับทุกคนคือ ผมไม่เข้าใจเลยว่า enjoying ผมบอกว่า yes เลยแล้วกันขี้เกียจ เออ ไม่อัปเดตได้ไหมขี้เกียจอัปเดต
อืม
ผมขี้เกียจอัปเดตฮะ
อัปเดตเร็วเกินไหมเนี่ยคุณแบบนี้เนี่ย
ทำไมดี
น่าจะอัปเดตประมาณ
เอาละฮะผมก็ เดี๋ยวทำกินเข้าไปฮะ
เจ็ด
เอาละฮะตอนนี้เราก็เข้ามากับพับกินแมนแล้วนะฮะ
ทุกๆ 7 วัน นะโมฉันสงสัยอะไอ้ผลที่นายบอกแพงมันแพงจริงไหมไหนนายลองถือดูหน่อย สองสามผลนั่นน่ะ
ขี้เกียจให้ดูอะ
นายช่วยถือหน่อยได้ไหม
ได้ แต่จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ บาง อันจริงๆแล้วมันอยู่คนละไอดีเพราะฉันมีสองไอดีแต่ถ้าเธออยากเห็นเธอ add ID ใหม่ฉันก็ได้นะอีกไอดีหนึ่งแต่ช่างก่อนเถอะทุกคน เฮ้ยบางคุณ
นะโมเราอยากได้ชีสเดี๋ยวนี้ไง
ทุกคนฮะ
โอ้ยทุกคนสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญ
พระคุณ
กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ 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 โอเคไหมฮะ
แล้วก็กดอื้อด้วยครับไม่ใช่อะ เอาละครับผมจะต้องวางต้นไม้ไผ่ไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาไม่ได้อะฮะปัญหา ตอนนี้นะคะเดี๋ยวผมจะต้องเอาของเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อน
โอ้โห
เคลียร์ของออกจากตัวทั้งหมดนะฮะ
เก็บ น้ำผึ้งก่อนนะ
เราเคลียร์ของเรียบร้อยเราจะไปซื้อสเปรย์มาฮะ
น้ำผึ้งน้อยมากเลยฮะ
ตอนนี้ผมมี96 ล้านนะคะก็มี moon cat มีนกคูกเน่าๆอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
เพราะว่านกลูกย่างนานเลยใช่ไหมฮะ
ดู cosmetic กันได้
ก็เลยเน่า
อ่าฮะ มันเน่าไปแล้วครับผมไม่ได้กินสักทีไม่ใช่
<laughs>
ช่วงนี้ช่องเรามีมุกเยอะนะคะไม่ได้อัดคลิปกับเขามานานนะคะเพราะว่าเขาเล่นอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช
ซึ่งชื่อ่ว่ากลุ่ม Upside Down อะไรสักอย่างนึงนะคะตอนนี้เราคุยกันในไลน์ก็ จะมีกลุ่ม Up Sweet Dui เอาเจมเดมอะไรไม่รู้ ลิ้นพันกันไปแล้ว ตอนนี้ฮะเราก็ซื้อเมล็ดไม้ไผ่มานะคะเพราะว่าเราจะมายัดเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ปลูกเป็นที่เดินขึ้นไปนะฮะ มูนแคทหลบหน่อยจ้า
น้ำโมเสียตังค์ซื้อ Moon Cat ไปเหรอเพื่อน
แล้วก็ยัดน้ำลงไป ใช่ฉันเอาน้ำอัดลงไปกว่าผมจะได้ที่ขึ้นนะฮะ ทำเอาผมลำบากเลยตอนนี้ เมื่อก่อนนะฮะผมลำบากมาก
รู้ไหมฮะอัปเดตหน้า คือเวลาเราใช้ไอ้ shovel ถอน มันจะถอน แล้วพอมันถอนฮะ เป็นสิ่งที่ดีมาก มันจะถอนออกมากลับไปเป็นเมล็ด
ว้าว ดีนะคะเนี่ย ทุกคนแต่อีกอย่างนะฮะคือ
คือไม่เสียดายฮะอัปเดตหน้าน่ะ
ตอนนี้เนี่ยฮะสวนของพัมกินแมนนะฮะ เราจะให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ฮะเขามีแบบ moon mango อะไร moon melon มีทุกอย่างนะ37 Robux ก็ได้นะคะเนี่ยสวนเขาแบบ
ไม่ฮะไม่ฮะ
37ได้ทุกอย่างเลย
ผมอุตส่าห์ใช้ master sprinkler นะเนี่ย
ผมอุตส่าห์เติมมาเหมือนกันนะ
อะ
ไปเล่นกิจกรรมมา เมื่ออาทิตย์ก่อน แต่ออกกิจกรรมออกไปแล้ว โอ้ยอันนี้น่ากดเลยละกันมูลิส
โน
มูเล็ก Ember Lily กดเลยรอเล่นครับไม่เอา เฮ้ยพระคุณ คุณก็มีนกคู่พี่สุกเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ผมรออัปเดตพร้อมกับเพื่อนผมมา
ผมก็ตอนนั้นผมก็จอยคุณเข้ามาด้วย ผมก็เลยได้มาด้วย เอาล่ะฮะทุกคนสำหรับใครที่บอกว่าผมยังไม่ค่อยเก่งนะดู ผมมีกาเกากับ beanstalk แต่ beanstalk มันลับๆนะฮะ อันนี้ต้น beanstalk นะเนี่ยนะ beanstalk ชื่อก็บอก นี่นะคะ เราจะมาเก็บ beanstalk กันนะฮะแต่เหมือนมันจะไม่ออกผลเลยฮะ
พี่
ขอแอบเก็บ beanstalk ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณน้ำโม beanstalk คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยากมาดูไหมล่ะ คุณมาที่สวนผมก่อนนะมามา นี่พอคุณมาตรงนี้ตรงนี้
อืมอืมอืม
นี่ฮะ beanstalk ต้นนี้เลยต้นข้างหน้าฉันอะพอคุณ
โคตร โคตรเล็กเลยอ่ะคุณโม
ไม่พระคุณมันใหญ่นะมันแต่มันจมอยู่ในต้น mango อ่ะ
อ๋อ
กาเกาเก็บได้กาเกาเก็บไม่โดนเลยอยู่ในต้นมะม่วงกันหมดเลยมันไปซ่อนอยู่ข้างในอะครับ แล้วผมไป favorite กาเกาทำไม
ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรฮะ ผมจะมาดู
อ๋อ unfavorite กาเกาก่อนนะครับ ช่วงนี้ร้อนเงินอยากรวย
อืมไม่
พอดีช่วงนี้จนมากเลยฮะ
แอปเปิล ผมจะกิน
จาก500 ล้านผมมี97 ล้านอะคิดดูผมไปทำอะไรผมใช้เงินเปลืองในช่วงนี้ Ember Lily ฮะ ของหายากคุณจะไป ผมอยากจะดูว่า sugar apple เนี่ยมันจะหายากหาเย็น
เดี๋ยวคุณนโมคุณเอา pineapple มาจากไหน
คุณมี sugar apple หรือยัง
ยัง
ผมก็ยังไม่มี เอาละฮะทุกคนเรามาดูที่ craft กัน
มัน กุญแจพวกนี้หาได้จากไหนอะฮะ
เขาใช้ Robux ไงฮะ
เขาโชคดีเกินไปแล้วนะ
ใช่ฮะเขาเป็นเกมเมอร์ที่โปรบ้างแล้วก็ช่องเขาเจเดโดเกมเมอร์บอยนะฮะผู้ติดตาม5 คน ไปติดตามช่องเขาด้วยแล้วกันนะคะเป็นเพื่อนผมเองแล้วเพื่อนพระคุณด้วย
แต่เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ต้องพูดอะ ไม่ควรพูดหรอก
มี Advanced Sprinkler กับ Basic Sprinkler ด้วยค่ะคุณพัมคินมาดูสิครับ ผมควรเดี๋ยวผมไปซื้อเมล็ดมาดีกว่ามันจะได้คุ้มๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปปักมั่วซั่วมันจะไม่ได้ผลนะฮะ
ดูดี
ตอนนี้เนี่ย ช่วงนี้ผมอาจจะอัดคลิปได้แค่แป๊บเดียวครับเพราะว่าผมท้องเสียไม่ค่อยมีแรง
โอ้ my god
มาละ
อัดคลิป เดี๋ยวน่าไปกินอะไรมาทำไมนายถึงเป็นอะ
แล้วเราก็จะ ไม่รู้เหมือนกันถ้าเหมือนกินไก่มาแม่บอกแต่ไก่มีอะไรสักอย่าง
Daffodil seed แล้วก็ orange tulip seed เหรอ
เอาละครับทุกคนผมจะมา
มันมี daffodil
ตอนนี้ผมอยากได้ดอกแดฟโฟดิลมากเลยฮะ
แต่ไม่มี orange tulip อะ อ๋อผมมี เย้ มาครับกันได้เวลาครับดอกมานุกะแล้ว
มีเหรอ เราจะไปดูนะคะว่าเราต้องคราฟอะไรเพราะคนผมมีเอเบอร์
นี่ฮะ
เอเบอร์
คุณนโมฮะ เราต้องใช้แบบนี้ seed daffodil ยัดเข้าไป แล้วก็ seed orange tulip หนึ่งอัน ยัดเข้าไป แล้วก็เริ่มสร้างด้วย6 honey กดเลย ต้องรอประมาณแค่ 10 นาทีนะ
ฮันนี่เอา
คุณ
ไม่อยากได้อ่ะขี้เกียจ ผมไม่อยากได้หรอก
มนุกะมันโคตรดูดีเลยนะ
ผมว่าผมมีสิ่ง
มันเหมือนต้น คือมันเก็บได้รอบหนึ่งต่ออันหนึ่ง
อุ๊ย
แต่มันไม่ใช่สิ คือมันเป็นผลที่เก็บได้เรื่อยๆ แต่มันจะเป็น beanstalk ที่ ผสมกับเม็ดถั่วเหลืองน้ำมันเคลือบ
เอาละครับทุกคนเราจะกดไลค์สวนพวกคุณก่อนนะฮะคุณไปกดไลค์สวนผมให้หน่อยได้ไหมฮะ
โอเคได้ฮะ
สวน สวนพวกคุณมีคนกดไลค์ด้วยฮะ
ล้ม
โอเค ตอนนี้นะฮะ ผมก็ได้อยู่ในฟาร์มผมแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าอะไรนะคะ ก็คือจะเรียกพูดจะพูดยังไงดีฮะว่าฟาร์มผมเนี่ย มีต้นต้นหนึ่งที่ผมปวดหัวกับมันมากคือต้นมะพร้าว ผมอยากจะย้ายมันมากเลยฮะ ตอนนี้มันเกะกะ
ใช่ครับผมไม่รู้นะฮะว่ามันจะปีนยังไงถึงเนี่ย
ตอนนี้ผมก็เลยต้องใช้
ผมอยากให้มันมีบันไดอ่ะ ผมอยากให้มันมีบันไดปีนโคโคนัทก็คือว้าไปเลยฮะ
พัมกินฮะ ผมคุณก็ต้องปีนต้นไม้ไผ่ขึ้นมาฮะ มันจะปีนง่าย ผมปีนต้นไม้ไผ่ต้นไม้ไผ่ผมปลูกไว้เพื่องานนี้เลยฮะ
ใช่ วันนี้ไม้ไผ่ ตอนเนี้ยไม้ไผ่อ่ะ ดีมาก
ใช่ดีดีไม่ได้ดีเพราะราคาหรอก เอาไปทำประโยชน์อื่นๆแค่นั้นแหละ ส่วนอย่างอื่นไม่ดีเลยขายก็ถูก
ผมไม่ไหวแล้วฮะ ตอนนี้ฮะ
แอปเปิลซื้อผมกดซื้อเลยฮะพอดีคนร้อนเงินอ่ะ
มี โน่ฮะ
คนน่ะคนจนนะฮะต้องการซื้อด่วน
ตอนนี้ผมเริ่มร้อนแล้วฮะ ผมไม่ค่อยไหวแล้วอะแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องขาย
ใน
สิ่งนี้จริงๆ แต่ผมไม่อยากขายงั้นผมไม่ขายดีกว่า
ขอดูหน่อยอะไร ขอไอ้นั้นใช่ไหมขอหน่อยขอหน่อย
เนี่ยฉันไม่ค่อยอยากขายเลย
ไอ เอามานี่อยากเอา700กว่าล้านเอามา
วะ อันนี้ก่อนนะ
ขอหน่อย
อันนี้มันติด Pollinate Celestial Socket Void Touches เลยนะ ฉันขอไปถามราคาก่อนเผื่อมันแพง
เหรอ
ไม่น่าแพงหรอก
โอเค
มันเป็นแค่บ้า
ว้าวเท่าไหร่
ว้าว100,000อะ เราแจกของหน่อยแล้วกัน
ขอหน่อย
เดี๋ยว
เอาละครับ ขอหนึ่งอัน สักอันหนึ่ง
คิดก่อน
ดูว่าผมจะได้
นี่เปล่าไม่น่าใช่
ว้าว
เปล่า
Are you crazy?
หาอยู่ มาพิมพ์ก่อน
เจอยัง
จะมีสักกี่อันเชียว นี่ไง
ผมว่ามันดูแบบ
Frozen Disco Mushroom 18 ล้าน
ฉันเลย
ไป
โอ๊ย favorite เอาไว้ขอบคุณมากที่ favorite ไว้ให้ อุปกรณ์ favorite ฉันเหลือ59อัน
มันไม่ต้องใช้อุปกรณ์ favorite นะโม มันแค่กดค้างมันถึงจะเป็น ไอ้ favorite tool อ่ะ มันเอาไว้ล็อกผลไม้กันคนขโมย
อันนี้ฉันก็ล็อกไว้ในตัวฉันไม่อยากขายตัวนี้ ไว้ฉันจนจริงๆเพื่อขาย ทุกคนนะฮะส่วนผมมีหนึ่งอย่างที่น่าปวดหัวเพราะคุณอยากมาดูไหม
ไหนไหนไหน
นี่ฮะ ตามผมมาเลยมันก็คือต้น beanstalk ผมนั่นแหละ
เออ มันจะเก็บยังไงก็ไม่รู้
<laughs> ใช่ฮะ ผมจะต้องกระโดด
คุณคงไม่โชว์ไม่เอาย้ายนะเนี่ย
ขี้เกียจนะครับ พอดีคนร้อนเงิน อุ้ยเก็บ beanstalk ได้แล้วพอคุณ ผมเก็บ beanstalk ได้อะ
เฮ้ยเก็บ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 
ขายนะครับสี่จู
ไม่คุณอยาก
18 ล้าน
มีคนอยากโดนขี้ไปล้างไหม
117 ล้านคุณ พระคุณฉันมีเงิน100กว่าล้านแล้วนะ เพราะว่าไอ้ของที่พระคุณให้ฉันมา
ใช่มันตั้ง18 ล้าน
แล้วตอนนี้ฉันก็รวยมาก รวยล้นฝา
เราจะเก็บอันนี้ Ember Lily อันนี้มาดู
เราจะทำสูตรผลเราจะทำสูตรต้นยักษ์นะฮะ
นี่ โห ติดเยอะๆขายได้เท่าไหร่มาดูกันโคตรสวยเลย
ทุกคนนี่ก็คือสูตรก็คือสูตรต้นยักษ์นะฮะ ผมก็เอาสปริงเกอร์อัดเข้าไปเลยฮะ
โอเคฮะพวกคุณอัลติเมทขอไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย